นโยบาย แผนงาน และงบประมาณ ทีมรักหมู่บ้าน สร้างสังคมน่าอยู่ ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาอย่างยั่งยืน ทีมรักหมู่บ้าน ประกอบด้วยผู้สมัครรับเลือกเป็นกรรมการหมู่บ้าน หมายเลข 1 ถึง 10 ดังนี้ หมายเลข 1 คุณไพฑูรย์ หมายเลข 2 คุณสวิง หมายเลข 3 คุณมัลลิกา หมายเลข 4 คุณสุริยะ หมายเลข 5 คุณอำไพพันธ์ หมายเลข 6 คุณอาสาร หมายเลข 7 คุณอาทิตย์ หมายเลข 8 คุณไพบูลย์ หมายเลข 9 คุณสานุวัฒน์ และหมายเลข 10 คุณกาญจนา ทั้งหมดมีความตั้งใจลงสมัครรับเลือกเป็นกรรมการหมู่บ้าน เพื่อสร้างสังคมน่าอยู่ ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาอย่างยั่งยืน นโยบายและแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน ข้อที่ 1 พัฒนาระบบงานต่างๆให้ชัดเจน จัดทำวิธีปฏิบัติงาน และตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน และการประเมินความพึงพอใจในการให้บริการสมาชิก เพื่อนำมาปรับปรุงการให้บริการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ข้อที่ 2 การจัดการรักษาความปลอดภัย จัดทำระบบการตรวจนับจำนวนรถ visitor เข้าออกให้ตรงกัน และตรวจสอบการเข้าเยี่ยม visitor จริง และพัฒนาระบบสัญญาณไฟที่ป้อมกลาง แทนการให้รปภ.โบกรถ เพื่อลดความเสี่ยง สร้างเสถียรภาพในการทำงาน และลดจำนวนรปภ.ลงได้ ข้อที่ 3 การทำความสะอาดและดูแลสวน กำหนดวันทำงานที่ชัดเจน และประเมินประสิทธิภาพการทำงาน โดยกำหนดให้ทำความสะอาดแต่ละซอย 10 วันต่อ 1 ครั้ง และตัดหญ้าแต่ละซอย 1 เดือนครั้ง หลังจากดำเนินงานแต่ละซอยจะมีการแจ้งผ่านกลุ่มไลน์ทำความสะอาด และสมาชิกสามารถประเมินผล ให้คะแนนผลการทำงาน และให้เป็นเงินรางวัลพนักงาน ข้อที่ 4 การเก็บขยะ แต่ละอบต.และเอกชนให้มีการแจ้งผ่านกลุ่มไลน์การเก็บขยะ เพื่อให้สมาชิกได้ตรวจสอบผลการเก็บขยะ และผลงานการเก็บขยะของเอกชน ก็จัดให้สมาชิกสามารถประเมินผล และให้คะแนนผลการทำงานได้ด้วยเช่นกัน ข้อที่ 5 การให้บริการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยผู้จัดการหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ธุรการและช่าง ตามนโยบายคุณภาพ บริการคุณภาพ เพื่อความพึงพอใจของสมาชิกคาซ่า ฝ่ายช่างนอกจากดูแลเครื่องจักรอุปกรณ์ภายในหมู่บ้านแล้ว ในกรณีฉุกเฉิน หากบ้านของสมาชิกเกิดไฟดับจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ภายในบ้านทริป สามารถเรียกช่างหมู่บ้านช่วยดูแลหรือแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ และปัญหาต่างๆที่สมาชิกแจ้ง จะจัดให้มีการดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นระบบ ผ่านระบบ LINE OA หรือแอปพลิเคชัน และจัดให้มีการกำหนดกฎเกณฑ์การใช้ LINE ทีมรักหมู่บ้านนำเสนอนโยบาย แนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน และระบบประมาณการงบประมาณ ที่สามารถดำเนินการได้จริง เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอเชิญสมาชิกทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์การเลือกกรรมการบริหารหมู่บ้านในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นี้ และสนับสนุนทีมรักหมู่บ้าน หมายเลข 1-10 เพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่ ร่วมแรงร่วมใจพัฒนากันอย่างยั่งยืนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ